พายุพายุ พายุมาก่อนงาน มื้อหนึงเนาะ มาล่างมาล่าง
ว่ามีความจริงนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าในวันพรุ่งนี้ที่ท่านจะมีการ สวดพุทธาภิเษกนะคะ ตลอดคืนบรรยากาศก็คงจะชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นนะคะ กราบนมัสการท่านอาจารย์ทวี ที่กำลังเดินมา
สาธุ
เมื่อสักครู่ท่านคงจะได้พบกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ามหัศจรรย์เช่นเดียวกันนะคะเจ้าค่ะ
โอ้ ทั้งศรีบุญเรืองมันคักคือกัน
ฝนประพรมลงมานะคะ
โอ้ว่าจะ
เป็นปรากฏการณ์ที่
ศรีบุญเรืองพุ่น ผมเหรอครับ
ที่
โอ้ยหนัก
ร่วมงานในวันนี้นะคะ
หนักคือกันนะพุ่น
ชุ่มฉ่ำหัวใจนะคะในการที่มา
ไหลทางตาดๆเลยพุ่น
เตรียมงานร่วมงานนะคะ
อืม
วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ที่
ครับ
18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นวันโฮมบุญวันเตรียมงาน ซึ่งงานจริงๆจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าด้วยแรงพลังศรัทธานะคะญาติธรรมก็ได้ทยอยมาทำบุญนะคะ
ดังไปดังไป
โดยในส่วนนี้นะคะก็ เริ่มแล้วนะคะ ในส่วนของการบูชาผ้าไตรนะคะ แม่ครูต้อมค่ะอยู่ฝั่งโน้นกำลังจะเตรียมนะคะ ให้ทุกท่านได้จัดเตรียมสถานที่นะคะ เมื่อสักครู่เราก็
เดี๋ยวมา
ได้เก็บ
เป็นไดเคียงอ่ะ
สัมภาระเก็บของเรานิดหน่อยเพื่อหลบฝนนะคะ ซึ่งสายฝนได้ถือว่าเป็นการประพรมน้ำมนต์ลงมานะคะ
ไปเปิดด้วย
เพราะว่าทุกท่านคงจะทราบดีว่าท่านพระครูชินวงศ์วิวัฒน์ของเรานะคะ ถ้าท่านจัดงานใหญ่ที่ไหนค่ะ เมื่อสักครู่เราก็คุยกันว่า ถ้าเบิ้งฝนต้องตกแน่นอนใช่ไหมคะท่านพระอาจารย์สนิทคะฝนก็ตกลงมา
อืม
แบบสวยๆงามๆนะคะ
อืม
พอให้ตุงนะคะ ให้สิ่งประดับทั้งหลายได้ พัดตามสายฝนตามลมนะคะ เป็นการเตรียมนะคะโบกสะบัดคอยต้อนรับงานบุญใหญ่ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะคะ
มา ไปไหนมาไหน
ตอนนี้ก็เปิดให้ทุกท่านที่ เดินทางมานะคะ ได้บูชาผ้าไตรนะคะ เพื่อนำไป กราบไหว้บูชาอุโบสถไม้บริเวณด้านอุโบสถนะคะ ซึ่งถ้าท่านได้เดินทางขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะมีคำ กราบไหว้นะคะ พระอุโบสถด้านบนนะคะ ให้ทุกท่านได้กราบไหว้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของโบสถ์นะคะ
หลวงพ่อ
ก็จะมีในส่วนของผ้าป่าลอยฟ้านะคะ หลายๆท่านตอนนี้ก็ได้ไปลอยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ท่านที่ไปบริเวณผ้าป่าลอยฟ้านะคะ ก็จะมี คุณ แม่ที่ดูแลอยู่ฝั่งโน้นนะคะ จะมีกระดาษสีฟ้าสีเขียวสีชมพูให้ท่านได้ลงชื่อลงนามที่ท่านจะได้ทำบุญนะคะ แล้วก็จะมีซองพลาสติก ให้ท่านใส่
ครับผม
ให้ท่านใส่ปัจจัยใส่เงินที่ท่านจะทำบุญนะคะ แล้วก็นำไปเย็บตก ผ้าป่าลอยฟ้าตอนนี้ก็มองไปเป็นสายยาวมานะคะ หลายๆท่านได้ไปร่วม นะคะทำบุญตรงโน้นนะคะ แล้วก็บริเวณเดียวกันตรงนั้นก็จะมีการบูชาพระศรีด้วยนะคะ อันนี้ก็ตามพลังศรัทธาของท่านนะคะ ในการที่จะบูชาพระศรีนะคะ
ลมแห้งบ่แม่ครู คุณครู ลมแห้งบ่ว่าหั่น
ช่อฟ้าในวันที่ 22
เจ้
ไฟก็ดับเลย
โอ้
พากันนั่งลุ้นอยู่ตกที่แรกตกในบ้านแบบ พากันจนโอ้
มาฮอดพี่บ่น้อว่าติ
แม่นอยู่ค่ะแต่ว่ามาอยู่มาแบบ
อันต้นทำสาอยู่อั่นสะพานแหมจนว่า หักลงใส่ทางเนาะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญพากันนั่งลุ้นอยู่
<laughs> สะพานนั่นข้ามไปบ้านทางเซียนไหม หักลงทับทางเลย
เขานั่งอยู่นี่เขาได้ยินเสียงเนาะเสียงฝนแหม
ช่อฟ้าในวันที่ 22
พากันลุ้นอยู่ว่า
<laughs> อยู่ศรีบุญเรืองพุ่นน่ะแฮงไล่ทางเตินๆเลย แฮงทางพุ่น
แต่ว่าไฟดับเลยค่ะ
บูชานะคะวัตถุมงคลนะคะ จากประเทศ
แม่นจะตก
การนะคะตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมนิทรรศการอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ได้ นิทรรศการได้
โฆษกบ่ต้องเอาเพื่อนดอกเอาคนบ้านเฮานี่น่ะ <laughs> มีแต่ผู้เว้าเก่งเลย
1 2 3 4
ก็กำลังจะเตรียมนิทรรศการเพื่อให้ท่านได้รับชมในส่วนของแดนพุทธภูมิตามรอยพุทธประวัติพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ก็
ฝนตกลงห้ำใส่งานเพิ่นเลยนั่ง เบิ่งความรู้สึกของพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ เตรียมงานมาเป็นเดือนเด้นะมื้ออื่นก็เป็นมื้อพุทธาภิเษก ฝนลงมาทับ ด้ายสายสิญจน์ก็เอนลง ทางอุโบสถทางโบสถ์
ให้บริการกับทุกท่านได้ ทำบุญนะคะได้
เจ้าเมียใจนะ ฝนพายุลงมา เพียงได้รุ่นฝนขนาดเล่นบ่ว่าหัน
รุ่นแบบตกใจเลยครับ
<laughs>
ในบ้านแห้งๆกว่านี้
พระอาจารย์มาแต่ศรีบุญเรืองหันตกคักแห้ง
แห้งทั้งลม
แม่นทางพุ่นแห้ง
กดมาถามข่าว ถามมาถามค่ะเฮ้ยเบื้องข้างหน้าไปค่ะเขาลงไปเบื้องข้างหน้าไปค่ะ ไปเบิ่งแน่บ่เปลี่ยนไปจังไหนมาจังไหน สีมันขึ้นแล้วตกลง
แต่สร้างมันเถอะ อย่างมันเป็นไปดอก
ซ้ำนี่ล่ะเพิ่นตกซ้ำนี่ล่ะ เอาเงินมาทอนบ่ เงินทอนบ่ เงินทอน
บาท108
โอ้
หัวกองเกียงมาหายด้วยหัวข้ากันแป้ง
อ๋อ เดี๋ยวพ่อ 7,000 ไป
อะไรค่ะ
เดี๋ยวพ่อ 7,000 ไป
พ่ออยู่หรอค่ะ ใส่7,000 แม่นอันออมสินเอามาให้เขา
ไปแล้วบ่ ครับครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ กราบนมัสการท่านพระครูชินวงศ์วิวัฒน์ ท่านเจ้าคณะตำบล โคกม่วงค่ะเจ้าอาวาสวัดป่า โคกศรีเรืองค่ะที่เคารพค่ะ ขอโอกาสนะคะในการ ประชาสัมพันธ์ค่ะงานบุญ ในวันนี้นะคะ แล้วก็กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ทวีค่ะพระ
สาธุ
ท่านพระอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปนะคะที่วันนี้ได้มาร่วม ถือว่าเป็นการร่วมเตรียมบุญนะคะโฮมบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ก็ซึ่งถือว่าวันนี้ทุกท่านที่มารวมกันนะคะ ท่านคณะญาติธรรมนะคะ ท่านคณะสงฆ์
ไปเบิ่งทางโบสถ์
ก็ได้มาร่วมเตรียมงานนะคะ ร่วมให้กำลังใจท่านเจ้าภาพนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ ท่านพระครูชินวงศ์วิวัฒน์นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ได้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นประมาณ 4 นาทีนะคะ ก็
<laughs>
ทำให้บรรยากาศในช่วงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำขึ้นมานะคะ เป็นบรรยากาศที่ทุกท่านได้เห็นแล้วก็
มาเพิ่มความเย็นซื่อๆ เนาะ
เป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์นะคะ หลายๆท่านที่
แม่น อยู่ทางพุ้นมันหนักกว่า
เป็น
ทางศรีบุญเรือง
ญาติธรรมนะคะ แล้วก็ได้เป็นที่ได้มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์พระครูชินวงศ์วิวัฒน์นะคะ หรือว่าที่เราก็จะเรียกขานนามท่านว่าท่านพระอาจารย์ใหญ่นะคะ เรานั่งคุยกันว่าท่านพระอาจารย์ใหญ่จัดงานใหญ่ที่ไหนนะคะ ก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นเป็นที่มหัศจรรย์ใจนะคะ เมื่อสักครู่หนึ่งก็แสดงการันตีให้เห็นแล้วว่าฝนก็ตกมาจริงๆ ค่ะ เป็นการเตรียมงานนะคะ เป็นการมีลมพัดผ่านเข้ามานะคะ ให้กับปักในส่วนของนะคะ ที่เราเตรียมงานกันมานะคะ เป็นการเป็นถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ในการที่ประพรม
บูชาพวงมาลัย ผ้าป่าลอยฟ้า บูชาผ้าเจ็ดสี
ถือว่าเป็นบุญ
บูชาแผ่นทอง
ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันเตรียมงานนะคะ แต่ว่าหลายๆ ท่านก็ได้มาร่วมทำบุญนะคะ โดยบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็เปิดให้ท่านได้บูชา
ผ้าป่าลอยฟ้า
นะคะ เพื่อที่จะนำไปบูชา
ผ้าป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์
บนพระที่อุโบสถไม้นะคะ ด้านบนนะคะ โดยเมื่อท่านขึ้นไปด้านบนนะคะ ท่านก็จะมีคำกราบไหว้บูชานะคะ บริเวณพระอุโบสถไม้ทางด้านบนนะคะ แล้วก็ถ้าท่านลงมาทางด้านล่างนะคะ ท่านก็จะสามารถที่ทำบุญได้อีกที่หนึ่งนะคะ โดยบริเวณทางด้านทิศตะวันออกของโบสถ์ก็จะมีในส่วนของผ้าป่าลอยฟ้านะคะ เปิดให้ท่านได้ทำบุญเช่นเดียวกันนะคะ จะมีทางเจ้าหน้าที่นะคะให้การต้อนรับ
ฉันแน่เขา จอย
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีส่วนของ
ฉันเขาหลายๆ
จอยว่าอย่าง
ไป
จอย
ลงทะเบียนทำบุญนะคะ
แบบ 60 นี่เลยครับพอดีอยู่ครับ
ที่
สีฟ้า สีชมพู
เห็นผมก็บ่เคยฉัน
เออ นั่นแหละ
ให้ท่านได้ลงชื่อลงนาม แล้วก็จะมีในส่วนของซองพลาสติก เพื่อให้ท่านได้ไปบรรจุกับปัจจัยนะคะ เงินที่ท่านจะได้ทำบุญนะคะ แล้วท่านก็ไปเย็บเป็นสายตรงยาวๆต่อกันนะคะ เป็นสะพานบุญที่จะลอยขึ้นไปบนฟ้านะคะ ให้ทุกท่านได้ทำบริเวณตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของบูชาผ้าเจ็ดสีด้วยค่ะ ตามพลังศรัทธานะคะ ที่ท่านจะได้บูชาแล้วท่านก็จะได้มาผูกที่บริเวณช่อฟ้านะคะ ซึ่งบริเวณตรงท่านก็สามารถที่จะทำบุญตรงนั้นได้นะคะ ซึ่งช่อฟ้าตรงนั้นก็จะได้ทำพิธียกช่อฟ้านะคะ ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ที่จะมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ท่านชัยยา พรหมมา